ในที่สุดข้าก็เข้ามายึดร่างกายที่แสนอ่อนแอนี้ได้สักที
เฮ้ย แกเข้ามาในนี้ได้ยังไง
ข้าคือปีศาจบุหรี่ไฟฟ้า ข้าจะมาทำลายร่างกายเจ้ามนุษย์โง่นี่
พวกเราไม่มีวันให้ปีศาจร้ายอย่างแกเข้ามาทำร้ายร่างกายนี้ได้หรอก พวกเราปกป้อง เฮ้ย ทำไมพวกเราทำอะไรมันไม่ได้เลยล่ะ
คิดเหรอว่าจะทำอะไรข้าได้ ในตัวข้ามีสารนิโคติน สารที่ทำให้คนเสพติดง่ายมาก เหมือนกับในบุหรี่จริงๆ เลยล่ะ แล้วยังมีโพรไพลีนไกลคอนกับกลีเซอรีน ที่เป็นสารพิษต่อร่างกายอีกด้วยจะบอกให้ <laughs>
อย่างนี้ต้องเรียกกำลังเสริมแล้ว พวกเราโจมตีได้
ฮัลโหลครับที่รัก รอผมก่อนนะ ตอนนี้ผมกำลังรบอยู่ เดี๋ยวกลับบ้านไปง้อนะ เฮ้ยพวกแก ฉันกลับบ้านไปหาที่รักก่อนนะ
มันใช่เวลาไหมเนี่ย
มัวเพ้อเจ้ออะไรกันอยู่ได้ งั้นก็ตายซะเถอะ เว้อ
ผลการตรวจของคุณออกมาแล้วนะครับ <sighs> ตอนนี้คุณเป็นมะเร็งระยะที่ 2 สาเหตุหลักคงจะมาจากสารเคมีในบุหรี่ไฟฟ้า ทุกครั้งที่คุณสูบเข้าไป สารเหล่านี้จะค่อยๆ ทำลายเซลล์ในปอดคุณทีละนิด สำหรับอาการในช่วงนี้อาจจะยังไม่มีอะไรมาก คงจะมีไอบ่อย เหนื่อยง่าย หรือเจ็บหน้าอกบางครั้ง แต่หากปล่อยไว้ไม่รักษา มันจะลามขึ้นอย่างรวดเร็ว ฟังดูน่ากลัวก็จริง แต่ยังไม่สายครับ ระยะนี้ยังสามารถรักษาได้ถ้าเริ่มตอนนี้เลย
หรือว่าผมควรทำในสิ่งที่ถูกต้องได้แล้วนะ